เป็นไงบ้างครับอาจารย์
เองจะมีโชคได้ลาภก้อนใหญ่
โอ้ยจริงเหรอครับอาจารย์
เออแต่ว่าต้องระวังไว้นิดนะ
ทำไมอะครับ
เรื่องเพื่อนฝูงเนี่ยอย่าอย่าอย่าให้มันยุ่งเลย
มาดูเลขกันดีกว่านั่งเลย
เออ
อาจารย์เป็นไร
ทับมือ
โอ้
โอ้โหแบนเป็นกล้วยเลยกู
เอ้าบ๊อบ
เออ
แน่ได้ข่าวว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองนี่หว่า
เออด
รู้ไวยังิวะ
ฉันมีเรื่องจะรบกวนหน่อยอะ
แกจะรบกวนหน่อยแกจะมาหาฉันทำไมแกก็ไปหาไอ้หน่อยดิ
เออไอ้หน่อยหัวงอกอะมาดีเถโถโถโถ
ไม่ใช่
อะไรอะ
ฉันจะยืมเงินกันสักหน่อยอะ
ฮะ
คนนู้นก็มายืมคนนี้ก็มายืมยืมจนฉันไม่รู้แล้วเนี่ยว่าใครจะคืนฉันบ้างเนี่ย
อืมเอานะฉันไม่เบี้ยวแกแน่นอนงั้นเอางี้เดี๋ยวฉันไลน์ไปยืมเงินกันเลยแล้วกัน
อืมแกจะไลน์มาทำไมแกก็อยู่ตรงเนี้ย
ก็เดี๋ยวนี้ข้อความการสนทนาในการขอกู้ยืมเงินเกิน สองพัน บาทผ่านระบบแชทอิเล็กทรอนิกส์หรือสื่อออนไลน์เนี่ยสามารถใช้เป็นหลักฐานในการกู้ยืมเงินเป็นหนังสือในการฟ้องร้องคดีตามกฎหมายได้
แค่มีหลักฐานข้อความการสนทนาการกู้ยืมเงิน แล้วก็ user account หรือบัญชีผู้ใช้ของผู้ยืมเงิน แล้วก็หลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของผู้ยืมเงิน แค่ สาม อย่างก็พอแล้ว
นี่แค่สามอย่างก็พอ
เดี๋ยวฉันโอนไปให้นะเพื่อน
ขอบใจมาก
เอ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็อาจารย์ขอ ไอ ดี ไลน์หน่อย
ของผมเลยครับ
ของคุณขอ ไอ ดี ไลน์หน่อย
อาจารย์จะไลน์ไปบอกคำทำนาย
ไม่ใช่อาจารย์จะไลน์ไปขอยืมเงิน ช่วงนี้อาจารย์ช็อต อาจารย์ช็อตจริงๆนะ
อาจารย์
นะ
ไม่ครับอาจารย์ถ้าอาจารย์ยังช็อตเลยแล้วผมไม่ไหม้เลยครับ
โถขอหน่อยเถอะ ไอ ดี ไลน์อ่ะ
ไม่ไหวผมเก็บเงินแต่งงานอยู่ครับ
โถ
ไปที่รัก
โถเอ้ยไอ้ขี้เหนียว คนนี้ก็ ดูดิลูกศิษย์พวกนี้พูดถึงเรื่องเงินหายตัวหมดเลย